ไม่น่าเล่น <laughs> แม่จับได้ว่าเราเป็นหมาป่าแล้วเขาทำไงอ่ะ <laughs> เอา PVC เคยทำแล้วเลยได้เป็น PVC ผมว่าเนี่ย ทำแล้วเป็น PVC เนี่ยมือแข็งมากเลยอะทุกคน ไม่ได้อะต้องสะบัดมือก่อนนะ <laughs> ผอมลงไหมน่าจะผอมลงนะครับเพราะช่วงนี้ออกกำลังกายแบบเยอะเหมือนกันอะ มือแข็งมากเลยของเขาแบบว่ามือแบบพลิ้วมากเลยอะ ฮัลโหล Hi ไม่ใช่ละไม่ได้น่ารักขนาดนั้น <laughs> ยิ้มสวย <laughs> แค่ ยิ้มอย่างเดียวก็พอละ <laughs> คิดถึงละคร ไปดูในแอปพลิเคชันได้นะครับ มันมีอยู่นะ พี่เป็นดาราชัวร์หล่อออร่า พี่เป็นเจ้าของร้านขนมครับน้อง <laughs> ชาไทยมะพร้าวที่บางกะปิมีไหม ที่บางกะปิน่าจะมีวัน เสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้จะมีแค่ที่ลาดพร้าวก่อน แล้วก็จะไปบางกะปิกับบางแคตามหลังนะครับ อยากซื้อไอศครีมอะโวคาโดแบบถังอร่อยมากเฮ้ยจริงเหรอพี่อยากซื้อแบบถังเลยเหรอ แต่หลายๆคนชอบไอติมอะโวคาโดแล้วนะ แบบเหมือน พี่ๆไม่ใช่พี่ๆสิเพื่อนๆที่เป็น KOL ที่เป็นอินฟูแล้วก็พี่ๆที่เขาทำยูทูบเบอร์อะ ทุกคนชอบไอติมผลไม้ของเราหมดเลยอะ ไอติมมะม่วงเราก็อร่อยมากอะอุ้ยพูดอะไรออกไปเนี่ยแต่ไอติมอะโวคาโดก็มีคนชมเยอะนะครับว่ามันแบบอะโวคาโดดีอะ เดี๋ยวเราต่อไปเราก็จะมีไอศครีมอีก หลากหลายรสชาติเลยก็จะมีแบบ ทั้งเป็นเมนู toast แล้วก็เป็นเมนูที่เป็นแบบไอศครีม แล้วก็จะมีน้ำอีกแบบหนึ่งแต่นี้ขอเก็บไว้ก่อน <laughs> ให้อะโวคาโดที่หนึ่งโอ้ เดี๋ยวต่อไปอาจจะมีตัวที่มาที่หนึ่งในใจแทนอะโวคาโดก็ได้นะครับ ร้านพี่อร่อยไหมจะไปอุดหนุน มีอะไรให้กินบ้าง คืออย่างนี้ ร้านพี่อร่อยมาก จริงๆอันนี้ไม่ได้อวยตัวเอง มีคนอวยมา ก็เลย บอกต่อ จากการที่เขาบอกพี่มาอีกทีพี่มาบอกต่อแบบว่าร้านอร่อยมาก <laughs> โลกสองใบนะครับไม่มีครับ <laughs> ไปแล้วเจอตัวจริงจะกรี๊ดใส่ <laughs> กรี๊ดดังๆเลยนะครับรอฟังอยู่ โทสและไอศครีมอร่อยมากไปกินที่สาขาบางแคมาอู้ขอบคุณครับนี่มีคนมาช่วยบอกด้วยว่าอร่อย <laughs> เฮ้ยจริงๆมันก็มีคนชมมาเยอะเหมือนกันเราก็เลยเอามาบอกต่ออ่ะ <laughs> เราไม่ได้พูดเองนะทุกคน เนี่ยมีคนช่วยบอกอยู่ข้างในแชทเราอ่ะ <laughs> รบกวนหน่อยครับตอนนี้อยู่อนุสาวรีย์จะไปสนามหลวงนั่งรถเมล์สายอะไรครับ อนุสาวรีย์จะไปสนามหลวงนั่งรถเมล์สายอะไรครับ206เพราะว่าวันนั้นไปแถวสนามหลวงแล้วเจอรถเมล์สาย206มันต้องวิ่งผ่านสนามหลวงครับ อันนี้ ใช่ไหมทุกคน วันนั้นผมไปถ่ายงานแถวสนามหลวงแล้วผมเห็นรถเมล์206ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม <laughs> พี่คิงครับ เดี๋ยวก่อนพี่คิงอย่าเพิ่งเชื่อผม <laughs> อย่าเพิ่งเชื่อพี่อย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวรอคนอื่นมา confirm ก่อน <laughs> คนที่ถามเมื่อกี้เนี้ยอย่าเพิ่งขึ้นรถนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะผมเคยเห็นว่า206อ่ะ มันวิ่งผ่านสนามหลวง แต่ ไม่แน่ใจ <laughs> เพิ่งย้อนดูนาคีมาโอ้เอา509ด้วยเหรอครับ <laughs> แล้ว206มาจากไหน แต่206ก็มีไหมอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ มีป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> เจ้าของร้านจะไปลงไหนเมื่อกี้มีคนถามมาว่าถ้าเขาอยู่อนุสาวรีย์ แล้วเขาจะไปสนามหลวงเขาต้องนั่งรถเมล์สายอะไร ผมเลยบอกว่า206เพราะว่าเหมือนเคยเห็นมี100สาขาได้ไหม ผมก็อยากจะมีนะ100สาขาทำยังไง ต้องค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวค่อยๆแบบไปโอ้ขอบคุณสำหรับหม้อไฟ หม้อไฟกระทะร้อนจากพี่วีนะครับเอา206ไม่ผ่านจริงไหมเนี่ย <laughs> แล้ววันนั้นเห็นจากที่ไหนวะ อร่อยจริงค่ะปกติไม่ทานของหวานโอ้โอเค แต่ไปทานของเราใช่ไหมอ่ะ ตอนที่นกกับนภาตบกับมุดนินมุตตาทำไมถึงปล่อยให้เขาตบกันผู้ชายเยอะแยะ คือ อยากดูครับ อยากดูว่า เขาจะไปถึงขั้นไหน ไม่ใช่ คือเราพยายามไปช่วยแล้วแต่เราแบบถูกห้ามไว้ไงแบบเอ้ยอย่าค่ะคุณวิกิตอย่าขึ้นไปค่ะ แทนที่ทุกคนจะช่วยกันห้ามเนาะทุกคนก็ยืนดูเหมือนกัน หรือว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนเราไม่ควรเข้าไปยุ่ง ครับทุกคน มันเป็นยังไงครับ แฟนพันธุ์แท้รถเมย์มาตอบแล้วโอ้ขอบคุณมากนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ <laughs> โอเคพี่ขึ้นได้509เอ้ยหรือ506เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มีคนไป search Google มาด้วยขอบคุณมากเลยนะครับอุ้ยไม่ใช่509นะครับ59กับ503ครับพี่จากอนุสาวรีย์ ไปสนามหลวง ห้ามขึ้นผิดนะครับ <laughs> ขึ้นผิดพี่ไปโผล่ไหนไม่รู้นะ กลับไปดูอีกรอบ หุยตอนนั้นน่ะเราก็10น่าจะ11ปีแล้วไหมอะ น่าจะ11ปีแล้วทุกคน ตอนนั้นหน้ายังเหวออยู่เลยอะ <laughs> ตอนนั้นแบบ ตอนนั้นยังเล่นละครไม่ค่อยเป็นเลยอะ แม่บอกว่าพี่ดังมากแสดงเรื่องนาคีพี่เล่าให้ฟังหน่อย ผมจะเริ่มเล่าจากตรงไหนดีอะ ก็มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะครับไปที่หมู่บ้านหนึ่ง แถวแถวอีสาน แล้วก็ในหมู่บ้านนั้นก็นับถือ เจ้าแม่นาคี แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นงู แต่เราก็ไปรักผู้หญิงคนนั้น สุดท้าย ผู้หญิงคนนั้นก็ กลายเป็นเจ้าแม่นาคีตามที่ทุกคนบอกจริงๆ เรื่องก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นไง เล่าแบบว่ากระชับ เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหมครับ <laughs> ทำไมสั้นจังเอาแบบว่ากระชับกระชับไงทุกคน เราได้เห็นภาพมาก <laughs> หล่อเท่มีเสน่ห์ โอ้ย <laughs> เขินเลยเรากระชับเกิน เอ้าจะเอาตรงไหนเอาตรงไหนจะเอาตอนไหน <laughs> จะเอาตอนไหนดีแล้วทำไมพระเอกไม่สมหวัง คือมันสมหวังไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คำแก้วอ่ะได้กลายเป็นเจ้าแม่นาคีไปแล้ว แล้วก็ เราไม่สามารถจะรักกันได้เพราะว่าเขากลายเป็น พญานาคตัวใหญ่ไปแล้วแล้วเราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาอะไรเงี้ยมันก็คือแบบถูกแยกสปีชีส์ ไปเรียบร้อย คือ ก็อาจจะไม่สมหวังในเนื้อเรื่องนะครับแต่จริงๆแล้ว เราก็ยังมีความรักกันอยู่ตลอดเวลานี่เป็นไง ทุกคน เล่าจบแบบสคริปต์แบบเป๊ะ หน้าสดมากโอ้สดแล้วทำไมไม่แปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนเนี่ยน่าจะสู้ไม่ได้ ตอนนี้ มันอาจจะต้องเป็น feel คล้ายๆกับแบบ พวก น่าจะต้องแปลงเป็นแบบ ถ้าซูเปอร์แมนอาจจะสู้ได้นะเพราะซูเปอร์แมนอาจจะพ่นน้ำแข็ง แล้วก็ยิงเลเซอร์ใส่อันนี้อาจจะได้ ถ้าสไปเดอร์แมนไม่ได้เพราะว่าใยอาจจะเกาะไม่อยู่เปียกน้ำใยอาจจะขาด